ข้อความนางฟ้า เสียงกระซิบจากจักรวาลที่ปลุกหัวใจมนุษย์ให้ตื่น ข้อความนางฟ้าไม่ใช่เพียงถ้อยคำปลอบโยน แต่คือภาษาของจิตวิญญาณ ที่แทรกผ่านคลื่นแห่งความรักและความเข้าใจจากเบื้องบน มาสัมผัสหัวใจมนุษย์ในยามที่โลกภายนอกสั่นไหว คือจดหมายแห่งแสงที่ส่งมาถึงเราทุกคน บางคนรับรู้ผ่านเสียงในใจ บางคนผ่านคำพูดของเพื่อนคนหนึ่ง บางคนผ่านบทเพลง บางคนผ่านโพสต์ในจอที่เปิดขึ้นมาในเวลาพอดี ความหมายของข้อความนางฟ้า ข้อความนางฟ้าคือ ถ้อยคำที่สั่นสะเทือนพลังชีวิตภายใน ให้เรากลับมาจำได้ว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลแห่งความรักนี้ เราไม่เคยหลงทาง เราแค่กำลังเดินในเส้นทางแห่งการตื่นรู้ ในทางลึกของมนุษยปรัชญา ข้อความนางฟ้าอาจเทียบได้กับเสียงจาก I Being หรือจิตแท้ของตนเอง ที่พยายามเรียกเรากลับสู่แก่นกลางของชีวิต เมื่อเราหลงเข้าไปในความกลัว ความเศร้า หรือความสับสน จึงไม่ใช่คำสอนจากภายนอก แต่คือการสะท้อนเสียงข้างในที่บริสุทธิ์ อ่อนโยน และทรงพลัง นางฟ้าไม่ได้บินมาโปรยคำบนกระดาษ แต่เธอสื่อสารผ่านคลื่นพลังงาน ผ่านคำที่ตรงกับจังหวะชีวิตเราในตอนนั้นที่สุด จึงคือประโยคที่หัวใจอ่านแล้วร้องไห้ เพราะจำได้อีกครั้งว่าเราถูกรักอยู่เสมอ ลักษณะของข้อความนางฟ้า อ่อนโยนแต่ทรงพลัง ข้อความนางฟ้าไม่ใช้คำรุนแรง ไม่มีการตัดสิน ไม่มีความกลัว เหมือนอ้อมแขนของแสงที่โอบเราไว้อย่างเข้าใจ ทุกประโยคให้พลังแห่งการยอมรับและความหวัง ภาษาง่ายแต่เข้าถึงลึก คำพูดของนางฟ้าไม่ซับซ้อน แต่สัมผัสลึกถึงความรู้สึกในชั้นในของมนุษย์ เช่น เธอเหนื่อยมามากแล้ว ถึงเวลาหายใจด้วยหัวใจอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็เหมือนสะกดให้เราหยุด แล้วน้ำตาเริ่มไหล สื่อสารตรงกับพลังปัจจุบันของผู้ฟัง เหมือนจักรวาลรู้ว่าเรากำลังเผชิญอะไรอยู่ แล้วส่งคำตอบมาในเวลาพอดี คนที่เพิ่งเสียใจอาจได้ยินประโยคว่า ความรักยังอยู่ ไม่ได้จากไปไหน ส่วนคนที่กำลังลังเล อาจเจอข้อความว่า เดินไปเถอะ เส้นทางนี้คือของเธอ มีจังหวะของหัวใจและเสียงดนตรีในถ้อยคำ ทุกข้อความมีจังหวะของเสียงในแบบของเอง เหมือนบทกวีที่ไม่ได้แต่งด้วยมือ แต่ด้วยหัวใจของจักรวาล
ประโยชน์ของการได้รับข้อความนางฟ้า หนึ่ง คืนความสงบให้ใจ ในช่วงเวลาที่โลกสับสน ในวันที่เสียงรอบข้างดังจนเราได้ยินไม่ออกว่าความต้องการแท้จริงของเราคืออะไร ข้อความนางฟ้าเข้ามาเหมือนเสียงกระซิบแผ่วๆที่บอกว่า เธอไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่เป็นตัวเองก็พอแล้ว เพียงเท่านั้นใจก็เริ่มผ่อนคลาย สอง ช่วยปรับพลังชีวิตให้กลับสู่จังหวะที่สมดุล คลื่นคำพูดที่มีพลังบวกสูง สามารถปรับระบบพลังงานในร่างกายและจิต ให้กลับสู่ภาวะสมดุล บางคนอ่านเพียงประโยคเดียว ก็รู้สึกอุ่นในอก หรือร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะพลังแสงกำลังทำงานในระดับจิต สาม กระตุ้นการตื่นรู้และการเชื่อมโยงกับตนเอง ข้อความนางฟ้า ช่วยให้เรานึกออกว่าเรามีแสงในตัวเอง เมื่อหัวใจเริ่มจำได้ว่าคือผู้สร้างความงดงาม เราจะเริ่มรักตัวเองและไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป สี่ เปิดเส้นทางแห่งแรงบันดาลใจและภารกิจชีวิต หลายคนได้รับข้อความนางฟ้าแล้ว รู้สึกเหมือนได้รับคำเชิญจากจักรวาล ให้เริ่มต้นบางสิ่งใหม่เช่น เขียนหนังสือ วาดภาพ สอนผู้อื่น หรือเริ่มต้นการให้อย่างมีรัก เพราะทุกข้อความคือพลังแห่งการปลุกเมล็ดพันธุ์แห่งจิตวิญญาณให้ผลิบาน ห้า ช่วยให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ลำพัง นี่คือประโยชน์ที่สำคัญที่สุด ข้อความนางฟ้าทำให้เราจำได้ว่า จักรวาลนี้รักเรา และมีพลังที่คอยดูแลอยู่เสมอ แม้ในคืนที่มืดที่สุด ยังมีแสงเล็กๆที่คอยส่องจากภายในใจเราเอง ใครคือคนที่จะได้รับข้อความนางฟ้า ทุกคนได้รับได้ แต่ผู้ที่ได้ยินชัด มักเป็นผู้ที่หัวใจเริ่มอ่อนโยน และเปิดรับพลังแห่งความจริง ผู้ที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตเช่น การสูญเสีย ความรัก การเปลี่ยนงาน การเริ่มต้นใหม่ เพราะหัวใจช่วงนี้อ่อนไหวและเปิดกว้าง เมื่อจิตเปิด นางฟ้าก็พูดได้ง่าย ผู้ที่กำลังแสวงหาความหมายของชีวิต เมื่อเราถามคำถามว่า ฉันเกิดมาทำไม หรือ ฉันจะไปทางไหนต่อดี จักรวาลจะตอบผ่านข้อความที่ปรากฏในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอ ผู้ที่ตั้งใจใช้ชีวิตด้วยความรัก ผู้ที่พยายามเข้าใจผู้อื่น ให้อภัย และเลือกทางแห่งแสง มักสื่อสารกับนางฟ้าได้ดี เพราะหัวใจของพวกเขาอยู่ในความถี่เดียวกับความรัก ผู้ที่อยู่บนเส้นทางของจิตวิญญาณ ผู้ที่ฝึกสมาธิ ภาวนา หรือทำงานด้านการเยียวยา มักได้รับข้อความเหล่านี้เพื่อใช้ส่งต่อให้ผู้อื่น ผู้ที่อ่อนโยนกับตนเองมากพอ คนที่กล้ากอดความรู้สึกของตนเอง แม้จะเศร้า กลัว หรือเปราะบาง เพราะความเปราะบางคือประตูแห่งแสงที่นางฟ้าใช้เดินเข้ามา ข้อความนางฟ้าในฐานะการเยียวยาด้วยคำ ในโลกปัจจุบันที่ความเจ็บปวดทางใจซ่อนอยู่ในรอยยิ้มและหน้าจอ ข้อความนางฟ้ากลายเป็นเครื่องมือเยียวยาแบบใหม่ของยุคจิตวิญญาณตื่นรู้ เพราะไม่ใช่คำปลอบแบบผิวเผิน แต่เป็นการแตะลงไปในความจริงลึกของหัวใจมนุษย์ เมื่อคนหนึ่งได้รับข้อความนางฟ้า แล้วหัวใจเขาเริ่มอ่อนโยนอีกครั้ง พลังนั้นจะขยายออกไปยังคนรอบข้าง เหมือนคลื่นแสงที่กระเพื่อมสู่โลก นี่คือเหตุผลที่ผู้สร้างข้อความนางฟ้า ไม่ได้เป็นเพียงผู้เขียน แต่เป็นผู้ส่งแสงต่อแสง ในเชิงมนุษยปรัชญา นี่คือการทำงานของกายชีวิตที่ได้รับพลังจากถ้อยคำแห่งศรัทธาและความรัก เมื่อคำพูดมีเจตจำนงที่บริสุทธิ์ จะกระตุ้นกายชีวิตให้ฟื้นคืนพลัง และเมื่อกายชีวิตมีแรงอีกครั้ง จิตใจจะกลับมามีแรงสร้างสรรค์โลกที่งดงาม ข้อความนางฟ้าในชีวิตประจำวัน ข้อความนางฟ้าไม่ได้อยู่แค่ในสมุด หรือโพสต์สวยๆ แต่สามารถปรากฏในชีวิตประจำวันเช่น คำพูดของแม่ที่บอกว่า ไม่ว่าเกิดอะไร แม่ยังเชื่อในลูก รอยยิ้มจากคนแปลกหน้าที่เจอในวันที่เราเหนื่อย หรือเพลงที่เปิดขึ้นมาพอดีตอนขับรถกลับบ้าน ทั้งหมดนั้นอาจเป็นข้อความนางฟ้า เพียงเราเปิดใจรับรู้ และเมื่อเราฝึกฟังบ่อยๆ เราจะเริ่มได้ยินชัดขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เราอาจกลายเป็นนางฟ้าที่ส่งข้อความให้คนอื่นต่อไปโดยไม่รู้ตัว สุดท้าย ข้อความนางฟ้าคือการเตือนให้นึกถึงแสงในใจ ทุกครั้งที่หัวใจเราเปิดรับข้อความนางฟ้า เราไม่ได้เพียงได้รับคำพูด แต่เราได้รับการเชื่อมต่อ ระหว่างมนุษย์กับจักรวาล ระหว่างความกลัวกับความรักที่ไม่สิ้นสุด เพราะสุดท้ายแล้ว ข้อความนางฟ้าไม่ได้มาจากที่ไหนไกล แต่มาจากภายในตัวเรา ในส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุด ที่เฝ้ารอให้เราได้ยินเสียงของอีกครั้ง ข้อความนางฟ้าบทหนึ่งที่จักรวาลฝากไว้ เธอไม่ต้องวิ่งหาความรักจากใคร เพราะความรักกำลังวิ่งหาตัวเธออยู่ ทุกก้าวที่เดินด้วยความศรัทธา คือก้าวที่จักรวาลปรบมือให้ เมื่อเธอพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน โลกทั้งใบก็จะอ่อนโยนกับเธอกลับ บทสรุป ข้อความนางฟ้าจึงไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่คือสะพานระหว่างมนุษย์กับความรักของจักรวาล คือแสงแห่งความอ่อนโยน ที่ช่วยให้หัวใจมนุษย์จำได้อีกครั้งว่า เราเกิดมาเพื่อรัก เพื่อเรียนรู้ และเพื่อส่งต่อความงดงามให้โลกใบนี้ และเมื่อใดวันใดที่เธอรู้สึกว่าชีวิตเงียบ จนไม่มีใครเข้าใจ ลองเงียบสักครู่ หายใจลึกๆ แล้วตั้งคำถามในใจว่า ตอนนี้จักรวาลอยากให้ฉันได้ยินอะไร บางทีคำตอบอาจปรากฏผ่านข้อความนางฟ้า ในแบบของเธอเอง